สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาได้ที่นี่ค่ะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ ทั้งเหตุการณ์ที่สะท้อนกระบวนการทำงานของภาครัฐ และแนวคิดข้อเสนอจากภาคประชาชนหลังการเปิดพื้นที่เพื่อรวมตัวพูดคุยกันค่ะหนึ่งในนั้นคือความเคลื่อนไหวการคัดค้านขุดเจาะปิโตรเลียมที่บ้านนามูลดุลศาสตร์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งนี่ถือเป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนว่าในอนาคตประเทศไทยอาจจะต้องมีการทบทวนกระบวนการทำประชาพิจารณ์ในรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA
กรณีของ นามูลดูนศาสตร์เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าสิทธิของชุมชนเนี่ยมันถูกละเมิดนะฮะภายใต้ระบบการให้สัมปทานปิโตรเลียม ทีนี้ในกรณีของชุมชนเนี่ยผมคิดว่าเขาคงสู้ไม่ถอยนะครับ แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายต่างๆในสังคมนะผมอยากให้ ช่วยให้ประเด็นนี้เนี่ยประเด็นโดยเฉพาะประเด็นของสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญในการพูดถึงปัญหาการสัมปทานปิโตรเลียม
ชาวบ้านยังรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อติดตามข้อมูลผลกระทบจากการขุดเจาะปิโตรเลียมให้รอบด้าน และศึกษากระบวนการสิทธิชุมชน โดยจัดเวทีเชิญนักวิชาการมาให้ความรู้ค่ะ ล่าสุดสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเข้ารับฟังปัญหาและความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ ขณะที่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพ ร่วมกับเครือข่ายองค์กรประชาสังคม จัดโครงการเดินสานใจสู่สันติชายแดนใต้ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กุมภาพันธ์ โดยเป็นการออกเดินเท้าจากปัตตานีถึงอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อเรียกร้องให้ยุติใช้ความรุนแรง และเชื่อว่าความขัดแย้งจะสามารถคลี่คลายได้ด้วยการร่วมมือของทุกคน
นี่คิดว่าเป็นความพยายามหนึ่งที่จะเรียกร้องเรื่องของพื้นที่ปลอดภัย ถ้ามีความขัดแย้งเชิงความคิดก็อยากให้ออกมาใช้วิธีการสันติวิธี ในการทำงาน จะประท้วงจะส่งเสียงจะอะไรก็ได้ที่ ทำให้สังคมได้รับรู้ว่าเดือดร้อนเรื่องอะไร แล้วก็จะร่วมกันแก้ปัญหาอย่างไร อย่าใช้อาวุธประหัตประหารกัน อันนี้คิดว่าเป็นเรื่องแรกๆหลักๆเลย แล้วก็ในเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ก็จะมีการแบ่งปันทุกสุขระหว่างเส้นทาง
โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุระเบิด 3 จุดในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ซึ่งผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ ก็ได้ออกมาวิเคราะห์เหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
คิดว่านี่ก็เป็นครบรอบปีที่2นะของ 28 กุมภา ก็อาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทางอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะที่มีความเห็นต่างเนี่ยอาจจะต้องการที่จะสะท้อนออกมาว่า ต้องการให้เห็นภาพอะไรบางอย่างในเรื่องของกระบวนการพูดคุยสันติภาพที่ชัดเจนขึ้นนะ
ขณะที่กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงได้รวมตัวกันเพื่อจัดเวทีทบทวนแนวนโยบาย และหลักปฏิบัติในการฟื้นฟูวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยง ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2553 ค่ะ เนื่องจากหลังการประกาศใช้แผนแม่บทป่าไม้ทำให้พวกเขากังวลถึงสิทธิ์ที่จะได้ดูแลและใช้ประโยชน์จากผืนป่าตามวิถีดั้งเดิม
ครับสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือในเชิงนโยบายเนี่ยก็คือเราก็จะตามต่อว่า หลังจากที่เรายื่นไปแล้วเนี่ย มันจะมีการบรรจุสาระสำคัญนี้ตามที่เราคาดหวังไหมนะครับในเชิงกลไกตรงนี้เราก็จะตามต่อแต่ในส่วนของคณะกรรมการปฏิรูปนะก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตามต่ออย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันมีหลายส่วนที่มีความพยายามที่จะตามเรื่องนี้เราจะตามร่วมกับขบวนเครือข่าย
และทั้งหมดคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวรอบสัปดาห์ของนักข่าวพลเมืองนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมืองด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ กลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ